เอา
เอาอะไรต่างเด้อ
มึงก็ทายเขาต้นมึงก็ทายกูเอ็นหยัง
เอา แก้วอ่ะก็จุ่มมีหอดแมงดา
ไม่หยังอ่ะ
โอ้
จะไม่ได้ก็คือ
เอา
ไม่หยัง
หัวหนู พิเศษสำหรับ
ปาด
ตัวบักใหญ่ได้เบิ่งหางกันลูกตัวใหญ่ครับ
พี่ อุ้ยพี่น้อง ของมากอ้อมหนูเนี่ย แม่จะกินปะ
ขัว บ่รอบขัว
เอากระเอือดอ้อมระบักฮามึง
เออนั่นละ
บ้านเฮานั่น ป้ามึงไปไหนมาตั้งแต่เอาไปไอ้แม่ไปเบิ้ง หางบางใหญ่หนึ่ง
มันคือบ่เป็น
แบบบ่
เฮ็ดเองบ่
ฮะ
เฮ็ดเองบ่
โอ้ยบ่ได้เห็นให้เนาะ แซ่บพร้อม ถ้าบ่ได้เห็นน้ำกินมันแซ่บอยู่แล้ว
เว้ย ดูไว้รุ่นมากระดูกกูค่อยเสีย
แน่นอน
ว้าว
ตัวก็ว่ามันซ้ำขวด ตัวบักใหญ่
หนู หนูเตี๋ย
ง่วนจังเลยครับผมเรื่องหนูเด็ดอะไร
หนู
หนู วอยพร้อมนี่แม่
อ้อมใส่ผักกระเดาผักใส่
โอ้
กระขวดน้อยๆมันจะเป็นอุจุนะ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละความมีความงามเล่าแต่ว่า นาอยากกินอย่างนี้ จักมาไปหา มาแต่ใส่ ยูทงกับบ่ได้ยูแม่บ่ล่ะถ้าแล้วเจียผมอยากกินน่องงัวนี่ถ้าได้กินน่องงัวหัวหน้ามากิน อยากกินจุหัวหน้ามากิน ปกติเราอัดคลิปที่ยังไห้กันซื้อดิเราหักผมก็อย่างนี้เราไปหาแนวตอนนี้
แม่นย่านจะบ่ได้กินแนวใดเจ้ามัก
มันมักไม่กิน
มาหาไม่หมด อยากกินหยังบอก
ไม่คนบ่หนู
ไปคนอย่างไม่ไปซื้อตลาดปลาไอ้
หนูตลาดแหม่หนูตลาด
หนูตลาด
หนูตลาด
เอา
หนูลังขาว
หนูมันจะน้ำทงว่ามันบอก
ฮะ
หนูมันจะน้ำทงว่า
เขาเจ้าเอามาตาทงน่ะมาขายอยู่ตลาด
บ่แม่น ซุปมันแลนอยู่ตลาดบ่มีขนแหม ซุปที่มันแลนอยู่ตลาดขนบ่มีแหม นั่นล่ะเอาซุปนั่นล่ะมันตัวใหญ่ดิ แต่ละตัวซ้ำแก้ว บัดนี้ ขนกับบ่มีบัดนี้ หางเตียแลนต่ำแมวลมหนูตัวเหนียวอีนี้โดยเฉพาะแถวตลาดในกรุงเทพคันไปรับกรุงเทพเจ้าได้กินอ้อมหนู เฮ้ยที่นี่เจ้าเจ้าไปนี้ หนูตลาดสะอาดก็หนูทองหน้า
แซ่บมันบ่
ที่นี่
ไอ้นี่
เนี่ย แต่ว่ามันออกข้าวๆจากหน่อยอยู่นี่
หิวบ่
หิว
เชื่อได้ไปใช้ไผตัวไทยอยู่
โอ้ยแม่มึงเอ้ยหน่อยไปเป็นตัวให้มึงเอามาออมกินมันหนูได้ดิ โอ้ย
ยังตามบ่
พอดีข้างนอก